มีของใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม First Forever นะครับ วันนี้ก็มาแปลกหน่อย เพราะไม่ได้รีวิวกันดั้ม รีวิว เบเบดนะครับเบดเบิร์สนะครับ พอดีเพิ่งไป เซ็นทรัลศาลายามานะครับ ก็เลยไปซื้อเบเบด นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวมันมีชื่อว่า เวนอมเดียวบลอสนะครับ เป็นคู่แข่งของ อะไรนะเอ็ดดากอนนะครับ จากภาค GT นะครับ ภาค GT ก็นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีเฟรมมาให้อีก1เฟรมนะครับ เฟรมหรือ layer วะ <laughs> น่าจะ layer มี layer มาให้2 layer นะครับ2 layer แล้วก็จะมีตัวชิปของเวนอมนะครับ ตัว driver ก็จะมีความพิเศษตรงที่มันจะเหมือนปล่อยแบบว่าเบเบตตัวเล็กๆออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันสู้ได้ ก็มาเปิดกันเลย นี่อาวุธคู่ใจ ตัดก็จะได้เว้ย ตัดตรงไหนบ้างวะ <laughs> หาไม่เจอ โอเค ข้างบนด้วยข้างบนด้วย ทำไมกล่องแกะยากจังเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับเวนอมเดบลอส มีที่ชูดที่หมุนซ้ายหมุนขวามาให้นะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์มีแค่นี้เองนะครับ โอ้โห น้อยมาก ดีดีไม่ชอบแปะสติกเกอร์อยู่พอดีเลย มาดู ข้างในก่อน ในนี้ อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออก อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ นี่คู่มือว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่ครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ มาแกะตัวที่ชุดกันก่อนเลย พอดีผมก็เล่นบีเบตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปของกันดั้มนานแล้วด้วย ผมอาจจะทำช่องน้อยลงเพราะว่า มันก็ต้องเรียนนะครับ <laughs> มันไม่ได้เหมือนตอนปิดเทอม นี่ที่ชุดดำแดงดำแดงสวยมาก นี่ที่ชุดสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเล็บ นี่คือ LR นะครับ L คือหมุนซ้าย R คือหมุนขวานะครับ มาดูตัว B กันเลย แกะไม่ได้อีกโอ้ ยากเย็นเหลือเกิน คันตาเฉย นี่นะครับ layer สวยมาก บอกเลยสวยมาก นี่นะครับนี่คือ layer สำหรับหมุนซ้ายนะครับ มาดูตัวนี้กัน ดูตัว เหล็ก V นะครับ เดี๋ยวนะดูก่อนเหล็กอะไรนะ เหล็ก VN นะครับ มันก็จะใส่เฟรมอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นเหล็กเฉพาะตัว นี่ก็จะเป็น driver นะครับ driver ที่จะแกะตรงนี้ออกมาได้เป็นตัวเบเบตัวเล็ก แต่ผมว่าไว้แกะ ไว้ดูรอดูลูกเล่นตอนเล่นดีกว่าผมมีสนามนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมแบบว่า ติดสติกเกอร์แล้วนะครับ เอาละครับก็ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ สติกเกอร์น้อยเดียว <laughs> สติกเกอร์นิดเดียวเอง นี่ เท่มาก นี่นะครับ นี่คือตอนถอดตัวชิปก็ต้องไอ้นี่ก่อนนะครับหรือว่า ข้างหลังล้มไปแล้ว เอางี้ออกก่อนแล้วก็ นะ ยังไงนะ แล้วก็งัดออกมาใช่ปะ หลวมเลย นี่ครับถอดชิปออกมาแล้วเวลาจะไปใส่ก็อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นหมุนซ้ายแล้วนะครับนี่ ผมว่า เฟรมของหมุน layer ของหมุนซ้ายไม่ค่อยเข้าแต่ว่าน่าจะโจมตีแรงนะดูดิ ผมว่าเฟรมของหมุนขวาเท่กว่าเยอะเลย ก็เดี๋ยว ตัดไปตอนที่ นั่นอะไรนะ ตัดไปตอนที่